สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทร์ทิรานาทองบ่อจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ โต๊ะทำงานมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ เพราะนอกจากจะเป็นจุดบริหารจัดการงานแล้ว ยังมีส่วนช่วยเสริมพลังกำลังใจให้กับตัวเราเองอีกด้วยค่ะ วันนี้ Veerin Inspires มีเคล็ดลับการจัดโต๊ะทำงานให้รุ่งเรืองสำเร็จมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว การมีโต๊ะทำงานที่สะอาดและเป็นระเบียบอยู่เสมอ จะช่วยสร้างพลังสมองให้ปลอดโปร่งผ่อนคลาย มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถบริหารจัดการงานได้อย่างเป็นระบบรวดเร็ว เอ๊ะ แล้วเราจะใช้หลักการอะไรในการจัดโต๊ะทำงานดีล่ะคะ อ๋อ ต้องใช้เทคนิคง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ตั้งโต๊ะทำงานให้อยู่ในทิศทางและจุดที่เหมาะสม สว่างเป็นสัดส่วน อากาศถ่ายเทได้ดี วางของตกแต่งให้สวยงามไม่รกจนเกินไป เพื่อสร้างสมาธิและเกิดแรงบันดาลใจในการทำงาน จัดวางเอกสารให้เป็นสัดส่วนและทำความสะอาดอยู่เสมอ เพื่อให้การทำงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็ว รวมทั้งสามารถนำศาสตร์ฮวงจุ้ยตามความเชื่อของแต่ละบุคคลมาใช้ ก็จะช่วยเสริมพลังบวกให้เฮงๆรวยๆด้วยค่ะ ว้าว รีบไปจัดโต๊ะทำงานกันเลยนะคะ เพื่อความสุขความหวังกำลังใจและความสำเร็จในชีวิตค่ะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว